ณรงค์พล Motor ซ่อมมอไซค์ สวัสดี ครับ วันนี้มี โช้คแผงคอของ Yamaha aerox นะครับ ของ FC จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ส่งมาให้ผมดัด แต่ว่าผมดัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงดัดไม่ได้ครับ ก่อนที่ จะส่งโช้คมาให้ผมดัด ผมได้ขอดูรูปถ่าย ของโช้คแผงคอก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังพลาดเนาะ ผม มองไม่เห็นรอยที่มันขาดครับ รอยที่มันหัก มันเป็นรอยเล็กๆมากๆเลยอะ ซึ่ง แกนไม่ใช่แกนสิซึ่งถ้วยคอล่างมันบังอยู่นะ พอส่งมาถึงผมอะผมก็ดูแล้วผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ ผมก็เลยประกอบ ประกอบโช้คแผงคอเข้าด้วยกันเพื่อจะดัด ตอนนี้ผมก็ยังผมก็ยังไม่รู้นะ ว่า แกนแผงคอมันขาดอะ คือบางทีมันดูในรูปเนาะในรูปที่ส่งมามันก็ดูยาก ขนาดเจอของจริงก็มันก็ยังดูยาก ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆที่จะส่งแผงคอมาให้ผมดัด ได้พิจารณา ขั้นแรกตอนเบื้องต้นก่อนเนาะ เผื่อจะได้ไม่ต้อง เสียเวลาท่านด้วยเนาะ เสียเวลาส่งมา แล้วผมก็ดัดให้ท่านไม่ได้ ก่อนจะดัด ผมก็มาทำการ ล็อก น็อต ยึดแกนโช้คให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะ เพื่อจะขึ้นแท่นดัด เมื่อผมยึดน็อตไปแล้วแล้วจะดัด เบื้องต้นดัดหยาบไปรอบเดี๋ยวผมจะมาตั้งฉายอีกทีหนึ่ง ผมก็จะเริ่มทำการดัด พอเริ่มทำการจะดัดเท่านั้นแหละ รีบ ยก ไฮดรอลิกขึ้นแทบไม่ทันน่ะ โอ้โหผมมาถอดถ้วยคอดู งานเข้าผมอย่างแรงอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ถอดให้ท่านดูครับว่ามันเป็นยังไง ผมถึง ดัดต่อไปไม่ได้ ถ้วยคอมันบังอยู่ครับผมไม่ได้เอาถ้วยคอออก ไม่ทันได้พิจารณาดูแล้วปกติผมก็ดัดทั้งถ้วยคออยู่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าในวิดีโอมันจะมองรู้หรือเปล่า ว่าตรงบริเวณที่ใส่ถ้วยคอนะครับมันคอด มันคอดคือหมายความว่า มันกิ่วครับมันเล็กนะครับ มันจะขาดอยู่แล้วถ้าผมกดดัดไปให้คืนนะครับขาดเลย เนี่ยครับผมกดดัดไปกลับอันนี้มันคดนะครับ แล้วมันก็ยืดผมกดลงไปอ่ะให้มันตรงอ่ะ มันก็จะยืดข้างล่างแล้วมันก็จะขาดเลย ไม่รู้ว่าในวิดีโอท่านเห็นหรือเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็ มีรอยร้าวเล็กๆนะด้วยนะครับ รอยร้าวเล็กๆเท่าเส้นผมนะครับ ซึ่งตอนมาที่บอกครับถ้วยคอนปิดอยู่ ถ้าดัดไปมันขาดแน่นอนครับ ทีแรกเลยผมว่า จะเชื่อมให้อยู่แต่ว่าพิจารณาดูแล้วมัน มันไม่น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเห็นรอยร้าวไหม เนี่ยครับเนี่ยครับมันเป็นรอยร้าวเล็กๆนะครับ เหมือนกับเส้นผมเลยเส้นเล็กๆครับ ซึ่งที่แรกเลยอ่ะถ้วยคอมันมันบังอยู่อะตรงเนี้ย ในวิดีโอผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยครับ เป็นรอยร้าวเล็กๆเลยครับ ก็อยากจะฝากบอก เพื่อนๆด้วยนะครับก่อนที่จะส่งมา ให้ ท่านลองพิจารณาจุดที่ผมบอกก่อนนะครับ แต่ก็ยังว่าเนาะ หนึ่งในพันหนึ่งใน หนึ่งในพันหนึ่งในร้อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่จะเจออย่างเงี้ยไม่ได้เจอง่ายๆเหมือนกัน ผมก็เนี่ยครับ โทรคุยกับ เอฟ ซี แล้วครับขออนุญาตส่งกลับครับ ก็ส่งกลับให้เรียบร้อยครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ โช้คแผงคอ Yamaha aerox ของ fc นนทบุรี ที่ผมดัดไม่ได้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ